สวัสดีค่ะ ชื่อพรปรียาอุทัยวัฒน์นะคะ ชื่อเล่นชื่อบีม จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยบูรพาคณะโลจิสติกส์ค่ะ ข้าพเจ้านะคะก็เกิดมาในครอบครัวที่ไม่ได้สมบูรณ์นะคะ คุณพ่อคุณแม่แยกทางกันตั้งแต่ข้าพเจ้าอยู่ป สาม ตอนโตมาเนี่ยคุณแม่ได้เล่าให้ให้ฟังว่าข้าพเจ้าเป็นคนที่ไม่ค่อยจะแสดงความรู้สึกเท่าไหร่ในตอนเด็กๆอะไรเงี้ยค่ะ เหตุการณ์ที่จำได้ณตอนนั้นอะไรเงี้ยตอนที่คุณแม่ได้เก็บของออกจากบ้านไปอะไรเงี้ย ตอนนั้นข้าพเจ้าอยู่ป สาม ข้าพเจ้าจำได้แค่ว่า คุณแม่เอารถใหญ่มา แล้วก็เก็บของออกจากบ้านไป แล้วก่อนที่เขาจะไปเนี่ยเขาก็เข้ามากอดเราแล้วก็บอกว่าแม่ต้องไปแล้วนะ ตอนนั้นข้าพเจ้าเองก็ไม่ได้เข้าใจว่าแม่จะไปไหน หรือข้าพเจ้าต้องรู้สึกยังไง ตอนนั้นข้าพเจ้ารู้แค่ว่าต้องไปอยู่บ้านญาติที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันอะไรเงี้ย ผู้คนมักจะพูดว่า เด็กที่เกิดจากครอบครัวที่พ่อแม่แยกทางกันเนี่ยจะต้องเป็นเด็กที่มีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นอะไรเงี้ยอาจจะไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต แล้วตอนนั้นข้าพเจ้าเองก็เด็กมาก แล้วข้าพเจ้าก็แคร์ความคิดของคนรอบข้างเลยค่ะว่าเขาจะพูดเกี่ยวกับข้าพเจ้ายังไง ตอนนั้นข้าพเจ้าก็เลยคิดว่าเราจะเป็นแบบนั้นไม่ได้ เราจะต้องไม่เป็นคนที่ไม่ประสบความสำเร็จ ข้าพเจ้าจะต้องเก่งทุกด้าน จะต้องไม่มีใครมาว่าข้าพเจ้าได้ แม้ว่าครอบครัวข้าพเจ้าไม่ได้สมบูรณ์นัก ดังนั้นข้าพเจ้าจึงใช้ชีวิตพึ่งพาตัวเองมาโดยตลอด เพราะว่าพ่อแม่ไม่ได้อยู่ข้างข้าพเจ้าเลยค่ะ ด้วยความที่ข้าพเจ้าดำเนินชีวิตมาด้วยการพึ่งพาตัวเอง ด้วยการดิ้นรนทุกอย่างด้วยตัวเองนะคะ ข้าพเจ้าจึงพยายามทุกทางที่จะไม่ให้ตัวเองล้มลง จึงได้สร้างสิ่งหนึ่งขึ้นมานะคะ ได้หลอมรวมข้าพเจ้าเกิดเป็นสิ่งหนึ่งขึ้นมาโดยที่ข้าพเจ้าเองก็ไม่รู้ตัว นั่นก็คือเกราะทางความคิด เกราะทางความรู้สึกทางอารมณ์นะคะ ทำให้ข้าพเจ้าเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงออกด้านอารมณ์ ไม่ค่อยจะพูดความรู้สึกของตัวเอง ไม่ค่อยจะกล้าที่จะแสดงอารมณ์และความรู้สึกของเราให้คนรอบข้างได้รู้ เพราะว่าข้าพเจ้ากลัวว่า ถ้าเกิดข้าพเจ้ารู้สึกออกไป ถ้าเกิดข้าพเจ้ามีอารมณ์เกิดขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ มันจะทำให้ข้าพเจ้ารู้สึกอ่อนแอ จะทำให้ คนรอบข้างรู้สึกว่า เราใช้อารมณ์มากเกินไป ข้าพเจ้าไม่กล้าที่จะมีความสุขที่สุด ข้าพเจ้าไม่กล้าที่จะมีความทุกข์ที่สุด ข้าพเจ้าไม่กล้าที่จะรักที่สุด มันอาจจะทำให้ข้าพเจ้านั้นเสียใจอย่างรุนแรงได้ ส่งผลให้นะคะ ข้าพเจ้าเองเป็นคนที่ไม่เข้าใจความเป็นคน ไม่เข้าใจความรู้สึกของคน ข้าพเจ้าเป็นคนที่ไม่เข้าใจคนอื่น ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงรู้สึกแบบนี้ มีโอกาสนะคะเข้ามาศึกษาในมหาวิทยาลัยบูรพาแห่งนี้เนี่ยแหละค่ะ ตอนปีหนึ่งนะคะข้าพเจ้าเอง ได้มีโอกาสไปค่ายค่ายหนึ่งค่ะและในค่ายนั้นก็มีโอกาสได้พูดถึงเรื่องราวของพระเจ้านะคะแล้วในวันอาทิตย์เขาก็พาไปโบสถ์ค่ะหลังจากเทศนาเสร็จ ผู้เทศนาก็ได้หนุนใจนะคะให้ออกไปรับเชื่อและผู้นำก็ได้หนุนใจให้ข้าพเจ้าลองอธิษฐานสามข้อแล้วข้าพเจ้าก็อธิษฐานไปสามข้อ แล้วก็ลืมนะคะอีกสองสัปดาห์ต่อมาข้าพเจ้าเองก็ได้มีโอกาสมาที่แคร์นะคะพี่น้องในแคร์ก็ได้มีการแบ่งปันกันมีการขอบคุณพระเจ้ากันตอนนั้นข้าพเจ้าก็นั่งคิดอยู่สักพักว่า เออแล้วข้าพเจ้าจะพูดอะไรอะไรเงี้ยแต่เมื่อคิดไปคิดมาข้าพเจ้ากลับ ตกใจค่ะตอนนั้นข้าพเจ้าตกใจว่า สิ่งที่ข้าพเจ้าเคยอธิษฐานไปสามข้อสิ่งที่ข้าพเจ้านั้นได้ลืมไปแล้วแต่ว่าพระเจ้ากลับเป็นคนนั้นที่ยังจำได้นะคะแล้วก็ตอบคำอธิษฐานทั้งสามข้อนั้นภายในสองสัปดาห์เหตุการณ์นี้นี่เองค่ะที่ทำให้ข้าพเจ้ารู้เลยว่าพระเจ้ามีจริง แต่ข้าพเจ้าเองก็ยังมี มีอดีตยังมีบาดแผลที่ได้รับมาจากอดีตใช่ไหมคะในเรื่องของการที่ ไม่ค่อยแสดงออกทางด้านอารมณ์เลยค่ะเพราะว่ากลัวที่จะได้รับบาดเจ็บทางด้านอารมณ์จนวันหนึ่งพระเจ้าเองได้นำเหตุการณ์บางอย่างเข้ามาในชีวิตของข้าพเจ้าค่ะเป็นครั้งแรกที่ข้าพเจ้ารู้สึกว่าชีวิตจะไปต่อไม่ได้เป็นครั้งแรกที่ข้าพเจ้ารู้สึกว่า มันเป็นทางตันเป็นครั้งแรกที่ข้าพเจ้ารู้สึกว่า ชีวิตนี้ไม่น่าจะมีความสุขได้อีกแล้วไม่น่าจะยิ้มได้อีกแล้ว แล้วข้าพเจ้าเองก็ไม่กล้าที่จะพูดกับ พี่น้องไม่กล้าที่จะพูดกับมนุษย์คนไหนเลยเพราะข้าพเจ้าเป็นคนที่ไม่เข้าใจคนอื่นมาก่อนข้าพเจ้าจึงคิดว่าน่าจะไม่มีใครที่จะเข้าเข้าใจความรู้สึกไม่เข้าใจอารมณ์นี้ของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจึง ได้อธิษฐานอย่างสุดใจกับพระเจ้า แล้วพระเจ้าเองก็ได้เชื้อเชิญให้ข้าพเจ้านั้นลองเปิดใจหมายถึงเปิดทั้งชีวิตเปิดอารมณ์เปิดความรู้สึกกล้าที่จะระบายทุกอย่างต่อหน้าพระเจ้าณวันนั้นเองค่ะ ข้าพเจ้า ยอมยอมทุกอย่างต่อพระเจ้ายอมที่จะ ลด ความหยิ่งของตัวเองยอมที่จะลดความ ต้องเข้มแข็งของตัวเองยอมที่จะอ่อนแอต่อหน้าพระเจ้ายอมที่จะบอกพระเจ้าว่าเรานั้นอ่อนแอ ยอมที่จะบอกกับพระเจ้าว่าเรานั้นไม่ได้เข้มแข็งเลยเมื่อเรากล้าที่จะเปิดชีวิตต่อพระเจ้านะคะพระเจ้าก็จะเข้ามาค่ะพระเจ้าได้เข้ามาในชีวิตของข้าพเจ้าได้เข้ามาเปลี่ยนแปลงได้เข้ามาเยียวยารักษาบาดแผลในอดีตทำให้ข้าพเจ้าค่อยๆดีขึ้นค่อยๆเปลี่ยนแปลงเป็นคนใหม่จากคนที่ไม่เคยเข้าใจคนจากคนที่ไม่เข้าใจความรู้สึกของคนกลายเป็นคนที่เข้าใจความรู้สึกของคนเข้าใจความรู้สึกของตัวเองรวมไปถึงเข้าใจพระเจ้ามากขึ้นค่ะ สุดท้ายนี้นะคะข้าพเจ้าอยากจะหนุนใจพี่น้องว่า คนเราเลือกเกิดไม่ได้ แต่พระเจ้าตั้งใจให้เราเกิดมาบนโลกนี้เพื่อบางสิ่งบางอย่าง ในพระเจ้านั้นไม่มีความบังเอิญค่ะ วันนี้อย่าให้บาดแผลในอดีต อย่าให้สิ่งที่เราเคยเผชิญมา ได้มาเป็นตัวขัดขวางที่จะทำให้เราไม่ได้รู้จักพระเจ้ามากขึ้นข้าพเจ้าเองเคยเป็นคนที่ ไม่กล้าเปิดเผยอารมณ์ใช่ไหมคะ แต่วันนี้ข้าพเจ้าได้ก้าวผ่านสิ่งเหล่านั้น กล้าที่จะเปิดเผยอารมณ์ทุกอย่างต่อหน้าพระเจ้า และสิ่งเหล่านี้เองทำให้เราได้รู้จักพระเจ้ามากขึ้นนะคะ วันนี้ถ้าพระเจ้าได้เชื้อเชิญให้ท่านเปิดหัวใจของท่านออก เปิดชีวิตของท่านออก ได้เชื้อเชิญให้ท่านระบายทุกอย่าง เปิดเผยตัวตนของเราต่อหน้าพระพักตร์พระองค์ทุกอย่าง เมื่อเราได้เปิดหัวใจให้กับพระเจ้านะคะ เราจะรู้เลยว่าพระเจ้าเป็นที่กำบังของเรา พระเจ้าเป็นที่ลี้ภัยให้กับเรา พระเจ้าเป็นความปลอดภัยให้กับเรา พระเจ้าเป็นความมั่นคงให้กับเรา อย่ายอมให้อดีตนะคะ ที่จะมาขัดขวางเราไม่ให้รู้จักกับพระเจ้ามากขึ้น ขอให้พี่น้องได้รู้จักพระเจ้ามากขึ้นค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนค่ะ